กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
วันนี้ใครมาด่าผมเช่นกันผมก็ทำไม่ได้ยินซะงั้นนะ ใครจะทำอะไรผมอ่ะก็ผมไม่ได้ยินอ่ะคุณด่าก็ด่าสิผมไม่สนใจ ผมก็ไม่ได้ให้ราคาคุณนี่คุณก็ด่าไป เนี่ยคือใครมาด่าผมผมก็จะคิดอย่างนี้ แต่วันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันย่างก้าวไปถึงสถาบัน แล้วประยุทธ์จันทร์โอชาคือคนสาธารณะเป็นผู้นำรัฐบาล เป็นผู้นำประเทศคุณจะคิดแบบผมไม่ได้ คุณจะมาคิดแบบใครด่าก็ด่าไปเถอะแบบผมเนี่ยมันไม่ได้คุณประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วคุณประวิตรด้วยวงษ์สุวรรณฝากไว้ด้วยนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างแหละ นะในฐานะที่คุณเป็นผู้นำรัฐบาลคุณต้องควรเก็บไปคิดและตระหนักและหาทางนะฮะแก้ไขให้รวดเร็วมากที่สุดไม่ใช่เอาแบบประวิตรวงษ์สุวรรณบอกไม่รู้ ชุมนุมไปเลยไม่สนใจ ไม่เป็นไรให้อยู่ในกฎหมายคุณจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ในฐานะเป็นผู้นำบ้านเป็นผู้นำเมืองเนี่ยนะเป็นชุดผู้นำรัฐบาลเนี่ยคุณจะบอกว่าเขาไปชุมนุมก็ชุมนุมไปไม่พอใจก็ไม่พอใจไปจะเพิ่มจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่สนใจมันไม่ได้นะครับ ผมเห็นหลายครั้งแล้วคำพูดนี้หลุดจากปากของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คำพูดนี้หลุดจากปากของประวิตรวงษ์สุวรรณในหลายครั้งหลายครามากๆเลยไม่สนใจ เหรอมาหลักแสนเหรอไม่เป็นไรให้อยู่ในกฎหมายคุณจะพูดอย่างนี้ไม่ได้ เพราะคนที่ออกมาเนี่ย ก็คือประชาชนคือเสียง แห่งการเรียกร้อง เขาเดือดร้อนเขาเรียกร้องต้องรับฟัง ปากบอกสมานฉันท์แต่สุดท้ายก็ปฏิเสธทุกเงื่อนไขทุกข้อเสนออย่างนี้เขาเรียกสมานฉันท์หรือไม่ ถูกไหมครับคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทำไมโง่เง่าเต่าตุนมันก็คิดได้แล้วว่าเนี่ยกลัวไม่ได้สมานฉันท์กับเขาหรอกแค่พูดไปให้สวยหรูแค่ต่างประเทศมันรู้แค่นั้นเองว่าหลุดจากปากเราว่าเราสมานฉันท์แต่จริงๆเอาเข้าการกระทำจริงๆไม่มีการสมานฉันท์แต่อย่างใด โดยเฉพาะจริงๆแล้วนะครับปัญหาบ้านปัญหาเมืองเนี่ยควรแก้ไขจากผู้นำแล้วถ้าวันนี้ เราประชาชนทุกคนรู้ว่าไอ้นี่ไอ้ผู้นำเนี่ยมันคือปัญหาเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยมันจะจบได้จากผู้นำคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วมันแปลกตรงไหนกับการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องจับมือกับชวนหลีกภัยเพื่อแก้ไขปัญหาบ้านเมืองเนี่ย นั่นแหละเขาเรียกสมานฉันท์ แต่วันนี้คุณไปถามใครคุณไปถามสวว่ามาเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์หน่อยได้ไหมแล้วสวมันจะยอมสมานฉันท์กับคุณไหม <laughs> ถูกปะ ถูกไหม แล้วคำว่าสมานฉันท์มันจะเกิดขึ้นในบ้านในเมืองไทยเราได้ยังไงวันนี้ผมมองไม่เห็น แม้กระทั่งการใช้อำนาจทางด้านกฎหมายการใช้อำนาจในการควบคุมฝูงชนเมื่อวาน เจ้าหน้าที่ตำรวจ แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่าจำนวนมากเท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะดูแลความสงบเรียบร้อยในการชุมนุมได้เลย ไม่มีประโยชน์ฮะไม่มีอะไรเลยที่จะสามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่นะ คนที่จะเข้ามาสร้างสถานการณ์ต้องเกรงกลัว ในกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองต้องเกรงกลัวในเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาหลายกองร้อยแต่ไม่ฮะ กลับกลายเป็นเด็ก 3-4 คน 5 คนที่ไปสร้างสถานการณ์เอาปืนไปยิงเอาระเบิดไปเขวี้ยง โดยไม่เกรงกลัวตำรวจที่เขาอยู่ในพื้นที่หลายกองร้อยเนี่ยมองเหมือนเป็นหมูเป็นหมาอย่างนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้น ที่ทำให้เด็กๆไอ้พวกที่เข้าไปสร้างสถานการณ์เนี่ยพวกนี้ เขาไม่มีความเกรงกลัว มันตีความหมายได้ไม่กี่อย่างเลยหนึ่งพวกเดียวกันป่ะอ้าวไอเนี่ยยังไงไปทำอย่างเงี้ยเราไม่โดนคดีแน่นอนไม่โดนคดี ไม่โดนจับกุม นะตำรวจมาหลายกองร้อยก็ไม่ใช่ปัญหาพวกเดียวกัน อันนี้คือความคิดที่หนึ่งของกลุ่มที่มันกล้าเข้าไปสร้างสถานการณ์ สอง ได้รับใบสั่งมา เลยกล้าทำ แลกกับเงิน เอาเขาจ้างมาแล้วใบสั่งมาแล้วนายสั่งมาแล้วต้องกลัวอะไรนายใหญ่สั่งมา เข้าไปสร้างสถานการณ์ต้องกลัวอะไรอะไรวันนี้ ทั้งที่กลุ่มผู้ชุมนุมภายในกลุ่มผู้ชุมนุมเขาชุมนุมแบบสงบ เขาปราศัยเสร็จเขาก็กลับบ้านแยกย้ายกันกลับ ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่มันจะเดือดร้อน ทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านชาวช่องการสัญจรเขาก็เปิดการสัญจรทั้งขาเข้าและขากลับ ถูกไหม ขาเข้าลอดอุโมงค์ ไอ้ขาออกลอดอุโมงค์ขาเข้าก็เลนฝั่งซ้ายก็รถก็วิ่งสัญจรได้ปกติ แล้ววันนี้เนี่ย การเรียกร้องต่างๆหลายๆครั้งของเด็กๆที่เรียกร้องปากฉีกปากเปียกปากแฉะเนี่ย ผมถามรัฐบาลคำเดียวเคยได้ยินเคยใส่ใจเขาไหม เคยใส่ใจในฐานะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองไหมปากบอกสมานฉันท์ตั้งคณะกรรมการ สมานฉันท์แต่ไม่เคยรับ รู้ถึงข้อเรียกร้องไม่เคยรับฟังถึงข้อเรียกร้องอะไรเลย แม้แต่สักข้อหนึ่งแล้ววันนี้เนี่ยคำว่าสมานฉันท์เนี่ย พูดได้ไหม พูดออกจากปากได้ไหม วันนี้รัฐบาลคิดอยู่อย่างเดียวนะครับว่าเดี๋ยวมันก็จะอ่อนแรงไปเองหลังจากเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมครับออกหมายจับ ของหมายจับครูใหญ่เพิ่มไปอีกคนหนึ่ง พยายามเด็ดหัวกลุ่มผู้ชุมนุมทีละคนสองคนให้อ่อนแรงไป นะเดี๋ยวพอมันโดนหมายจับนะหลายๆคนเข้าหลายๆคนเข้ามันก็จะไม่กล้า แต่ที่ผ่านมาเกมการเมืองแบบนี้เนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะยิ่งรัฐบาลออกหมายจับ คนนี้อีกคนก็จะงอกก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ จับคนนี้อีกคนก็จะเกิดขึ้นมาใหม่จับคนนี้อีกคนก็จะเกิดขึ้นมาใหม่สุดท้ายคุณจับไปเยอะมากนะครับออกหมายจับไปเยอะมากสุดท้ายคุณก็ต้องปล่อยตัวเขา ถูกไหม แต่มันสายเกินไปตรงที่ว่าคุณปล่อยตัวเขาแต่ไอ้ผู้ปราศัยคนใหม่คนที่เกิดขึ้นมาใหม่มันก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆจาก2ปาก กลายเป็น3จาก3กลายเป็น10แล้ว10คุณจับขังจาก10เพิ่มเป็น20เพิ่มเป็น20อีก10ที่เกิดมาใหม่ก็ขึ้นปราศัยส่วนอีก10ที่โดนขังคุกคุณก็ปล่อยตัวมาสมทบสุดท้ายเนี่ยมันก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นแล้ว สถานการณ์เหตุการณ์อย่างนี้รัฐบาลจะกล้าพูดได้ไงว่าควบคุมได้ วันนี้รัฐบาลควบคุมได้ไหมถ้าฟังผมพูดอย่างเงี้ยผมมองว่าไม่มีหนทางไหนได้เลยที่รัฐบาลจะควบคุมได้ยกเว้นหันหน้าเข้าหา และพูดคุย แล้วรับฟังข้อเสนอ อย่างจริงใจนะต้องใช้คำว่าอย่างจริงใจ สถานการณ์เมื่อวานเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนตระหนักนะครับว่า ทหารหลายกองร้อยตำรวจหลายกองร้อยที่ประจำอยู่ในสถานที่การชุมนุมไม่ได้ช่วยอะไรได้เลยดูแลความสงบเรียบร้อยก็ไม่ได้เลย ประชาชนช่วยเหลือตัวเองกันล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์บานปลายยิ่งกว่านี้เนี่ย ใครจะต้องรับผิดชอบล่ะครับคำถามนี้เนี่ยผมถามไปถึงรัฐบาลว่าถ้าเกิด ความไม่สงบเกิดขึ้นเกิดการฆ่ากันตายเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลต้องทำนะฮะคือรักษาความสงบและหาตัวผู้กระทำผิดอันนี้คือสิ่งที่มันถูกต้อง แต่ถ้ารัฐบาลคิดสวนจากนี้แล้วนะฮะบรรลัย คิดสวนจากที่ผมพูดไปเนี่ย เพราะหน้าที่ของพนักงานรัฐหน้าที่ของอะไรของทหารตำรวจต้องรักษาความปลอดภัยดูแลความปลอดภัยให้ผู้ชุมนุมในกรณีที่เกิดการปะทะ คุณต้องจับตัวไอ้คนที่สร้างสถานการณ์มาลงโทษ จับเข้าคุก จัดการให้หมดอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลควรทำแต่ถ้ารัฐบาลมันคิดไม่ได้ มันจะมองอีกแบบและทำอีกแบบหนึ่งเลยตรงไหนรู้ไหมฮะ ตรงที่ว่าไม่เป็นไร มันปะทะกันไปเลยถ้ามันเกิดความไม่สงบเดี๋ยวเรารอประกาศใช้นะพรก.สถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงไปเลยแล้วจับผู้ชุมนุมให้หมดเลย นี่ คุณดูดิครับ คุณอยากได้รัฐบาลแบบแรก หรือคุณอยากได้รัฐบาลแบบที่สอง ที่คอยจ้องที่จะฉกเอา ผลงานฉกเอา สถานการณ์ความไม่สงบเพื่อที่จะปราบปรามคนที่เห็นต่างทางด้านการเมือง คุณจะเอาแบบแรกไหมเล่า ถ้าแบบแรกเนี่ยคือแบบที่รัฐบาลทั่วโลกเขาควรจะทำ ก็คุณห้ามเองคุณก็บอกเองว่าไงคุณก็พูดเองไม่ใช่หรอ ว่าห้ามชุมนุมเกิน5คนเพราะเกรงว่าจะเกิดการกระทบกระทั่ง เกิดความไม่ปลอดภัยของคนที่ไปชุมนุมคุณก็พูดเองตามกฎหมายมันก็ระบุไว้อย่างนั้น แต่ในเมื่อเขาชุมนุมเกิน5คนมันห้ามกันไม่ได้แล้วคุณก็ควรทำหน้าที่รัฐ ทำหน้าที่ของตำรวจ ในฐานะที่คุณได้รับเงินเดือนมาก็ต้องดูแลความสงบเรียบร้อยให้การชุมนุมเป็นไปอย่างสันติ อย่าให้เกิดการกระทบกระทั่งใครเข้ามาสร้างความปั่นป่วนก็ต้องไปจับเขาเพราะกลุ่มผู้ชุมนุมชุมนุมกันโดยสงบ แต่วันนี้เนี่ย ไม่เป็นไรรอมันตีกันก่อนให้มันตายกันก่อน นะพอมันตายเสร็จปุ๊บนะเห็นไหมบอกแล้วอย่าชุมนุมก็ประกาศ เป็นพรก.ร้ายแรงไปเลยสถานการณ์การฉุกเฉินร้ายแรงไปเลย เป็น step แรกที่ก้าวไปสู่การรัฐประหารการยึดอำนาจ นี่ถ้าคุณมีรัฐบาลแบบนี้แบบที่สองที่ผมพูดเนี่ยประเทศก็ชิบหายคุณ มันอยู่ไม่ได้หรอกครับ เพราะคุณจ้องจะทำร้ายประชาชนไม่ใช่จ้องจะดูแลความเรียบร้อยให้กับประชาชนน่ะเอาจริงไม่จริงอ่ะที่ผมพูดอ่ะ ถ้าวันนี้อ่ะคุณเห็นประชาชนเขาเป็นมิตร นะเป็นพี่เป็นน้องเป็นปูเป็นอาเป็นป้าเป็นตาเป็นยายคุณก็ต้องดูแลความปลอดภัยให้เขา ไม่ใช่ร้อยเขาตีกันตายยิงกันตายก่อนแล้วยืนอยู่เฉยๆตำรวจหลายกองร้อยไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย แล้วคุณคิดว่ายังไงล่ะจะให้ประชาชนพึ่งใครล่ะแต่พอเอาเขาจริงๆสุดท้ายเอาจวนแล้วจวนเล่าก็ใช้อำนาจไปจับกุมเขา ใช้ หมายเรียก นะใช้หมายจับไปเข้าไปจับกุมเขาตอนนี้ก็ไปทีละคนสองคนและเมื่อวานในเหตุการณ์ชุมนุมก็จะมีตำรวจนะครับนะแฝงมากับกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปจับ น้องไผ่ เข้าไปจับน้องไผ่ดาวดิน ยิงยังดีนะครับ มีน้องกาดเนี่ยคอยกันคอยช่วย น้องไผ่เขา ดูแลความปลอดภัยให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมทุกคนคุณดูสิครับ คนที่เข้ามาดูแลความปลอดภัยกลับกลายเป็นประชาชนด้วยกันดูแลกันเองอ่ะแต่คนที่จะเข้ามาทำร้ายคือตำรวจอ่ะคุณคิดว่าไงอ่ะ ฮะ คุณคิดว่าไงอ่ะคนที่จะเข้ามาทำร้ายประชาชนมันคือตำรวจอ่ะ ผมถึงบอกไงผมไลฟ์สดไปเมื่อวานในสถานที่ชุมนุมที่ SCB Park เนี่ยผมว่าประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะ มาถึงจุดที่ว่า ชาวบ้านต้องระวังความปลอดภัยให้กับตำรวจ และชาวบ้านต้องระวังตำรวจเองอ่ะ มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ถูกไหมครับวันนี้ตำรวจจำแลงแปลงกายมาเยอะแยะนะครับไม่ใช่เฉพาะใส่เครื่องแบบผมบอกทุกคนได้เลยนะตำรวจมาผมเผ้ายาวมา มีหนวดมีเคราแต่งตัวยังกับโจรมาแต่จริงๆเป็นตำรวจอะเยอะแยะนะครับแฝงตัวเข้ามาผมพูดได้เลย ทุกคนอาจจะไม่รู้อาจจะเราพูดกันชี้ชัดดูสัญลักษณ์ สังเกตไอ้พวกนี้ได้ไม่ยากหรอกครับผมบอกได้เลยควรระแวดระวังวันนี้ประชาชนเนี่ยแทนที่จะมาแสดงจุดยืน แล้วเขาก็แสดงจุดยืนอย่างแบบชัดเจนมากๆในหลายๆการชุมนุมว่า เขาออกมาแสดงจุดยืนนัดชุมนุมกันสุดท้ายเขาก็กลับบ้านไปด้วยความสงบไม่ได้มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเลยมาตั้งแต่เริ่มมีการชุมนุมเกิดขึ้นโดยเฉพาะควินเนี่ย ถึงมันจะพูดไม่ดีถึงมันจะพูดยังไงแต่จุดยืนของควินคือไม่นิยมความรุนแรงอย่างสิ้นเชิงนะครับเพราะฉะนั้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อย่าให้อายเด็กเขา เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อย่าให้อายหมาเขา ไม่ใช่ทำแต่ละอย่างเนี่ยหมาไม่แดก ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยหมาไม่แลเลยไม่ต้องเอาคนแลหรอกไม่ต้องให้เด็กนับถือหรอก ถูกไหมแล้วเมื่อวานเนี่ยที่เขาบอกว่า big surprise ที่ควินเขาเซอร์ไพรส์ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนอะไรให้กับประชาชนแต่อย่างใดเลย ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยก็มี big surprise ก็มีคนเก่าคนแก่ของบ้านของเมืองก็ คุณสศิวรักษ์ ก็ออกไปแสดงจุดยืนของคนหลายๆวัย โดยเฉพาะคุณสศิวรักษ์เนี่ยเขาอายุประมาณถ้าผมโอ้นานมาก ผมรู้จักท่านมาเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณเกือบสัก 80-90 ได้แล้วอายุเกือบ90ได้แล้วก็มาแสดงจุดยืนทางด้านการเมืองนะวิพากษ์วิจารณ์การเมืองไปอย่างสุจริตจริงๆ ด้วยคนหลายเขาเรียกว่าคนหลายๆวัยเนี่ย มาตกผลึกทางด้านความคิด คุณดูสิครับคน90เขายังเปิดใจที่จะยอมรับความคิดของเด็ก เด็กคิดยังไงอ่านยังไงไม่ผิดลูกนะ อันไหนที่มันเกินก็ชี้แนะอันไหนที่มันไม่ควรก็มานั่งคุยกันได้ไหม อันไหนที่พอปรับเปลี่ยนแก้ไขกันได้ก็คุยกันสิครับเราคนไทยกันด้วยกันมันจำเป็นต้องเป็นศัตรูกันหรือเปล่าการเห็นต่างเห็นต่างกันได้บนพื้นฐานประชาธิปไตยทุกคนพูดติดปากกันพูดกันตลอดประชาธิปไตยประชาธิปไตยแล้วเนื้อแท้ของคำว่าประชาธิปไตยน่ะคุณรู้จริงหรือไม่ วันนี้เช่นเดียวกันครับรัฐบาลบอกประชาธิปไตยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยประชาธิปไตยเอ้ย พูดกันประชาธิปไตยแต่ตัวเองยืนอยู่บนเวทีเผด็จการมาโดยตลอด ตัวเองเป็นผู้นำเผด็จการเสียด้วยซ้ำแล้วจะสะกดประชาธิปไตยที่แท้จริงมันเป็นได้ยังไง ก็มองไม่เห็น ถูกไหมครับ เพราะตราบใดที่คนเราที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ยังคิดว่าตัวเองถูกต้องเสมอยึดมั่นถือมั่น ไม่คิดไม่ฟังนะไม่รับรู้ กับข้อเรียกร้องต่างๆของคนอื่นที่อยู่ในสังคมเดียวกับเราเนี่ยไม่ได้ยินเลยใครด่ากูก็หูหนวกใครด่ากูก็ไม่ได้ยินด่ายังไงกูก็ไม่สนใจด่าเท่าไหร่นานเท่าไหร่จำนวนผู้ชุมนุมเยอะเท่าไหร่ก็ไม่สนใจวันนี้คุณจะยังมีหน้าไปนั่งบริหารราชการแผ่นดินได้ยังไง